ท่องกาแล็กซี่กับพี่ไทยคม
เย้ ได้มาดูการปล่อยจรวดอีกแล้ว
วันนี้พิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะเราจะมาลุ้นว่าจรวด Falcon 9 ที่เคยใช้งานมาแล้ว จะเป็นจรวดที่นำมาใช้ซ้ำได้เป็นครั้งแรกของโลกไหม หลังจากที่ทดลองกันมาตั้ง 30 กว่าครั้งแล้ว
มันบินกลับมาโลกได้ โดยไม่ถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศเหรอเนี่ย
ถูกต้อง เมื่อปี 2559 Falcon 9 เพิ่งลงจอดบนแท่นกลางทะเลสำเร็จเป็นครั้งแรก
ดาวเทียมไทยคม 6 7 และ 8 ก็ยิงขึ้นไปด้วยฟอลคอน 9 เหมือนกันนี่นา
ใช่ นั่น Falcon 9 ยิงขึ้นไปแล้ว
ชัยโยสำเร็จแล้ว
นี่แหละจรวดยุคใหม่ที่ทั้งประหยัดและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าจะกลับมาลงจอดสำเร็จไหม
เย่เย่ฟอลคอน 9 ทำสำเร็จ ทั้งไป ทั้งกลับ ต้องยกสองนิ้วโป้งให้เลย